เฮ้ยคุณครูคะ มีคนตามคุณครูมา ใช่โจรหรือเปล่าคะ
ครับ
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยท่านผอตอนนี้มีคนร้ายบุกเข้ามาในโรงเรียนอยู่ที่ห้อง
ว่าไงนะ อ๋อมีผู้ร้ายเข้ามาในห้อง ห้องไหน
อยู่ที่ห้อง117ค่ะ
117ใช่ไหม มีอาวุธไหม
มีค่ะไม่แน่ใจว่ามีมีดหรือปืน
แจ้งตำรวจหรือยัง
ยังค่ะ
เดี๋ยวผู้ในการจะดำเนินการแจ้งตอนนี้แหละ นะให้ ใจเย็นไว้
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ สถานีตำรวจภูธร Kosumwittayasan ใช่ไหมครับ ขอแจ้งความครับ พอดีเกิดเหตุร้ายนะครับมี คนร้ายเข้ามาบุกรุกห้องเรียนครับ ที่ห้อง117ครับ อาคาร1โรงเรียน Kosumwittayasan ครับ ขอกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ มา ควบคุมสถานการณ์ด้วยครับ
20พร้อมว30ว25โรงเรียน Kosumwittayasan หน่วย24นี้
ทราบโกสุม20ว30ว25โรงเรียน Kosumwittayasan เวลานี้
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา เกิดเหตุที่ห้อง117ครับอาคาร1ครับเคลียร์เลยครับ
อย่าเข้ามา
เอาต้องการอะไรต้องการอะไร
ผมชอบคนนี้ มีอะไรเปล่า
โอ้ ใจเย็นใจเย็น วางมีดวางมีดไม่งั้นตำรวจจะใช้มาตรการครับ
ไม่วางไม่วาง
วางไม่วาง
อย่าเข้ามาครับอย่าเข้ามา
ผมนับ1 ถึง 3ถ้าไม่งั้นผมจะใช้ปืนไฟฟ้ายิงนะ
อย่าเข้ามาครับ
1 2
อย่าเข้ามา
3ยิง พลิกพลิกพลิกไปล็อกกุญแจมือ
เป็นไทยเลย
มาลุกขึ้นไปเปลี่ยนเข้ามา รับก่อนเลย ได้ยังมายิบออกก่อน รับไปรับไป ไปลุก
คุณครูคะ เป็นอะไร คุณครู คุณครูเป็นอะไรคะ
คุณมาจากกูชีเขาขวางนะครับ โอเคเป็นไรนะครับตอนนี้ปวดใจแน่ ปวดต้นคอเนาะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่เปลือกตามคอด้วยครับเพื่อป้องกันกระดูกคอเคลื่อนเด้อ หนึ่ง 2 3
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ครับเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ควบคุมคนร้ายได้เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็จะนำส่งพนักงานสอบสวน ถ้ามีอะไรที่เสียหายก็ท่านผอ.ค่อยไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับทางโรงเรียนขอขอบคุณ คณะเจ้าหน้าที่จากสภ.โกสุมพิสัยทุกท่านนะครับ ที่มาระงับเหตุ นะครับก็ทำให้นักเรียนปลอดภัยทุกคนขอขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ